ซังคนนิจิวะ ก็คลิปนี้เรามาอยู่กับการเปิดกล่องของเจ้า ไอ้ ไมเลสเคนบุ อยู่ตัวนี้ อันนี้เป็นงานจากเรื่องเป็นเรื่องไอ มาจากเรื่องไออะไรวะ KyoukaiSenki ที่เป็นการ์ตูนใหม่ในซีซั่นนี้เลย ก็ผมว่าดูไปตอนเดียวเลยแล้วก็จัดมาเลย สำหรับตัวนี้ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะ เปิดมาก็ล่อไป800เลย ตั้งต้นมา800สำหรับตัวหุ่นก็จะประมาณนี้นะ สำหรับตัวหุ่นก็ประมาณนี้ในการต่อเสร็จตอนต่อเสร็จ ก็สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นปืนแล้วก็มีนี่มีคาตานะมาให้ นี่ก็ท่าโพส สำหรับคนขับก็จะนี่หน้าตาประมาณนี้คนขับและนี่ก็ AI สำหรับคนขับก็จะมีชื่อว่าไอ อาโมชิบะ แล้วก็ AI ที่จะชื่อว่าไอเลส โอเค สำหรับข้างในก็จะ สำหรับตัวนี้ก็อาจจะมีกี่ซอง อาจจะมีกี่แผงเรามาดูกันดีกว่า ซองหนึ่ง มีอยู่3ซองแต่แผงก็น่าจะเยอะอยู่สี่ซอง อันนี้คู่มือ คู่มือก็จะประมาณนี้ โอเค มาในที่สุดเราก็ต่อเสร็จแล้วอ่ะ อันนี้คือสภาพตอนต่อก็ในนี้ก็ จะมีนะจุดที่ผมเห็นว่าน่าจะยากกันแต่ประมาณขยับ ตรงนี้ค่อนข้างจะลำบากเลย เพราะว่าตรงนี้มันพับได้เวลายกแขนมาโอกาสหักสูงมาก แล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ ขา balance ขามันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วค่อนข้างจะยืนลำบากเลย แล้วตัวนี้ก็จะมีเนี่ยอาวุธก็จะมีปืนมาให้มีคาตานะแล้วก็มีนี่ตรง มีดตรงแขนมา แล้วก็มีอะไรเสริมมาจะเป็นตรงข้อต่อไอ้ตรงเนี่ย หัวไหล่ สองข้างมีสองข้างมาให้ และส่วนมือก็จะมีมือแบบมือเนี่ยมือยิงปืน มาให้แล้วก็มือแบสองข้างมือแบสองข้างมือกำสองข้างก็เนี่ยของดีของดี โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มาแค่นี้แหละสวัสดีครับ